สวัสดีครับหมูยิ้มป่าลั่นครับ วันนี้เราจะไปซ้ำหมายเดิมครับในงานกรงครับนี่ครับเตรียมไว้แล้ว เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ ห้าหลังจับลั่นหมดเลย และติดหนึ่ง และอีกสามหลังกัดเชือกขาดหมด เดี๋ยววันนี้ลองเอากรงไปลงครับ กรงก็ห้ากรงเหมือนกันครับ จะไปลงซ้ำที่เก่าเลย ที่ถ่ายให้ดูตรงนี้ก็คือผมจะไม่ได้เอากล้องเอาโทรศัพท์ไปครับนู่นครับฝน รอบเลยครับ ผมก็จะผ่าฝนไปเนี่ยที่ผมจะไปดักคือทางทิศนู้นนะครับ ฝนมันก็มารอบแล้วครับ โอเคครับติดตามครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับกับช่องหมูยิ้มป่าลั่น วันนี้เราจะมาเก็บกรงกันนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนฝนก็ตกแทบทั้งคืนแต่ตกไม่แรงครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าจะเป็นยังไงครับ ตัวนี้กำลังลงมาที่ฝาย จะมีชาวบ้านเขาเข้ามาทำอะไรไม่รู้ครับ เมื่อวานนี้ผมต้องหย่อน เหยื่อดักหนูลงไปในหลุมดักพังพร ไม่มีวี่แววครับ นี่นะครับ ไปดูกรงแรกกันเลยครับ เดี๋ยวจะดูให้สุดก่อนแล้วก็ค่อย กลับมาเก็บ เก็บไปเลยดีกว่าโอ้โห เงียบครับ นี่นะครับเข้าออกก็ยาก ลงที่สองครับ อ้าว เรียบร้อยครับนี่ครับ เอาจนได้ครับอืม ตัวนี้ไม่งามเท่าไหร่ กงต่อไปครับ ไม่ฟาวแล้วครับ ห้ากง มาแล้วหนึ่ง โอ้โห สุดยอดหนูด็อกเตอร์ครับ <laughs> ขี้ดินเต็มกรงเลยครับ อืมแสบจริงๆ อืมเห็นไหมครับ อืมมันต้องมีซ้ำอย่างเงี้ย สาม น่าเจ็บใจ <laughs> กรงนี้ที่ได้ตัวมั้งครับ ไม่ลั่นนะครับ นี่ก็ไม่ลั่นครับ เดี๋ยวไปลุ้นกับเหล็กสามหลัง ไม่ลั่นครับ เจ็บใจเจ็บใจ คุยดินเข้ากรงเรา ตรงไหนเอ่ยจำไม่ได้ อ๋อ ใช่แล้วใช่แล้ว <coughs> เป็นปากรู วันนี้ไม่มาเลยนะครับ เมื่อคืนวางกับอีแปะไว้ กระจุยกระจาย เหลืออีกหนึ่งหลังครับ เงียบครับ มันเป็นหมายที่ไม่ชัวร์นะครับ เนี่ยรอยเก่าๆ โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันข้างบนครับ งานเก็บนะครับ งานซ้ำ ช่วงนี้หนูหายาก และอีกอย่างหนึ่ง หนูมันระแวง เข้ายากครับ มันฉลาดกันมากเลย แล้วฝนก็ตกด้วย โอ้ลุ้นยากหนักกว่าเก่าอีก ได้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคละ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบคลิปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ